คนลัคนากรกฎในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดดเด่นเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเข้าสังคมและการที่เข้าไปขอความเมตตาช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นยังไงนั้นติดตามรายละเอียดได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านกลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนากรกฎ ประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงของเดือน กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย คนเกิดลัคนากรกฎเนี่ยโดดเด่นเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของการติดต่อหรือการพบปะพูดคุยกับเพื่อนใหม่ๆรวมถึงในเรื่องของการค้าขายในเรื่องของการนำเข้าส่งออกเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมากรวมถึงในเรื่องของการเจรจาติดต่อของ การงานเนี่ยคนลัคนากรกฎเนี่ย จะเป็นเรื่องของการที่ใช้เอกสารหรือการเซ็นสัญญาหรือการสอนหนังสือรวมถึงในเรื่องของคอมพิวเตอร์เนี่ยคนลัคนากรกฎเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของการเงินของคนลัคนากรกฎนั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเงินคือเดือนกันยาเนี่ยอาจจะมีเงินให้ใช้ได้คล่องได้สนุกจับจ่ายใช้สอยแต่ มันจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยที่ค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยแต่ว่าเรื่องของรายรับนั้นอาจจะยังไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของรายรับเท่าไหร่ และที่โดดเด่นพิเศษก็คือในเรื่องของการศึกษาการเล่าเรียนของบุตรหลานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีดีอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการลงทุนแต่การลงทุนเนี่ยยังไม่ออกดอกออกผลนะครับจะให้ผลอีกทีก็คือ ช่วงหลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะครับผม ส่วนอีกเรื่องเลยก็คือในเรื่องของการงานเนี่ยคนลัคนากรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายในเรื่องของการงานการงานค่อนข้างจู้จี้จุกจิกเจ้านายขี้บ่นนะครับผมแล้วก็ขี้โวยวายอารมณ์หงุดหงิดขึ้นขึ้นลงๆนะครับในช่วงของเดือนกันยายนนี้แต่ก็จะสามารถผ่านพ้นในเรื่องของ การงานเนี่ยผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนในเรื่องของความรักเนี่ยคนลัคนากรกฎตลอดทั้งเดือน กันยายนเนี่ยไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรักแต่ความรักของคนลัคนากรกฎเนี่ยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า มาเนี่ยความรักเนี่ยค่อนข้างอืดแล้วก็เบื่อกันนะครับผมแล้วก็คนที่โสดเนี่ยมีคนเข้ามาหาแต่ว่าคนที่เข้ามาหาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ใช่สเปคหรืออาจจะไม่คนที่ชอบเนื่องจากจะเป็นคนที่อายุมากกว่ารูปร่างเนี่ยไม่ตรงสเปคของเราที่ตั้งไว้นั่นเองนะครับผมยังไงต้องคอยกันอีกประมาณช่วงของเดือน เมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงจะมีโอกาสที่เรื่องความรักเข้ามาดีๆนั่นเองนะครับผม โดยภาพรวมแล้วเนี่ยคนลัคนากรกฎก็ ในเรื่องของการที่จะติดต่อต่างประเทศเรื่องของการค้าขายเนี่ยค่อนข้างที่จะดีซึ่งจะไปเก็บเกี่ยวในเรื่องของ การเงินเนี่ยก็คือในช่วงของหลังเดือนเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับผม มีปรากฏการณ์ทางด้านโหราศาสตร์ในเดือนกันยาของคนลัคนากรกฎอยู่สองเหตุการณ์ด้วยกันนะครับมาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกกันนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวอาทิตย์ซึ่งแทนด้วยเลขหนึ่งในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นยกเข้าไปสู่ภพสัชชะของคนลัคนากรกฎในช่วงนี้เองคนลัคนากรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการที่ไปติดต่อในงานราชการหรือไปติดต่อผู้ที่มีอำนาจในวงราชการรวมถึงผู้มีอำนาจหรือผู้บริหารที่อยู่ในองค์กรเอกชนหรือองค์กรที่ใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและในช่วงนี้เองคนลัคนากรกฎเนี่ยจะมีโชคลาภมาจากเรื่องของการค้าขาย ซึ่งการค้าขายเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ดีก็คือการค้าขายติดต่อกับราชการและการค้าขายติดต่อกับต่างประเทศรวมถึงในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเดินทางไกลไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดได้ด้วยรวมถึงในช่วงนี้เนี่ย ใครที่ทำธุรกิจค้าขายส่งออกเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จคนเกิดลัคนากรกฎในช่วงนี้เองเรื่องการงานเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนที่มีอำนาจนะครับผมอายุมากเนี่ยหรือว่ามี อายุพอสมควรเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานเนี่ยทำให้การงานหรือปัญหาที่ติดขัดอยู่เนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตหรือปัญหาไปได้นั่นเองโดยคนเกิดลัคนากรกฎนั้น จะมีคนที่คอยหนุนหลังหรือผู้ใหญ่เนี่ยที่คอย support ปัญหาต่างๆอยู่จึงทำให้คนลัคนากรกฎเนี่ยสามารถที่จะผ่านปัญหาหรือวิกฤตการณ์ที่มีปัญหาอยู่เนี่ยผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ คนเกิดลัคนากรกฎหลังจากที่ดาวศุกร์ซึ่งแทนด้วยเลขหกในทางด้านโหราศาสตร์ไทยนั้นย้ายเข้าไปสู่ภพสัชชะของคนลัคนากรกฎในช่วงนี้เองคนลัคนากรกฎนั้นจะมีการที่ออกสังคมสังสรรค์กับเพื่อนหรืองานเลี้ยงต่างๆมากขึ้นเป็นพิเศษและได้รับผลประโยชน์ดีก็คือมีโอกาสที่จะไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ในงานเลี้ยงนั่นเองและการที่พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ในที่งานเลี้ยงเนี่ยก็จะทำให้คนลัคนากรกฎเนี่ยเจอผู้ที่ช่วยเหลือในเรื่องของการงานรวมถึงในเรื่องของการค้าขาย ช่วงนี้เองคนลัคนากรกฎเนี่ยจะค้าขายดีเป็นพิเศษนะครับ ส่วนน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีโอกาสที่จะเล่าเรียนดีประสบความสำเร็จในการเล่าเรียน การเล่าเรียนสามารถที่จะสอบผ่านหรือ สอบได้คะแนนดีในช่วงนี้ รวมถึงการสอบเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนมหาลัยย้ายห้องต่างเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการสอบไล่นั่นเองนะครับผม รวมถึงใครที่ทำค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของของสวยของงาม น้ำหอมทอง เสื้อผ้า มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือมียอดพุ่งในช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ ภพสัชชะของคนลัคนากรกฎนั่นเองนะครับผม รวมถึงใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบัญชี การพูดการจาค้าขายนะครับผมการติดต่อเอกสาร รวมถึงขายเกี่ยวกับหนังสือ หรือว่ากระดาษต่างๆ คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงของที่ดาวศุกร์อยู่ภพสัชชะของคนลัคนากรกฎนั่นเอง โดยเรื่องราวดีๆนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนไปถึงวันที่ สิบแปด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ก็ขอจบคนเกิดลัคนากรกฎประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมช่วยเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ นะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ